กับสายลุยใกล้เคียงกับเขาตำนานมากๆ ไปปลุกขึ้นมา เอามา confirm สภาพให้กับ FC ที่เล่นหานะครับสายลุย 4x4 ในช่วงหน้าฝนเต็มรูปแบบอย่างนี้นะคันนี้ทำอะไรมาบ้างผมจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เปลี่ยนแนวทางการรีวิว หลบฝนเข้ามาอยู่ในร่มนะครับจริงๆแล้วรถกลุ่มนี้คือรถกลุ่มลุยๆแหละนะครับวันนี้ผมอยู่กับสายลุยเขาเรียกว่า เกือบจะเป็นตำนานแล้วนะครับใกล้เคียงกับเขาตำนานมากๆเพราะว่ารุ่นนี้ นี่เกือบจะ20 ปีอยู่แล้วนะครับประมาณ 16-17 ปีต้องมี หลายคนตกใจเฮ้ยสอนไม่ใช่อันนี้มันหน้าแชมป์ไม่ใช่นะตัวนี้คือผมไปปลุกขึ้นมานะครับนี่คือ TOYOTA VIGO 3.0 4 Wheel นะครับ Double Cab 3.0 G 4x4 เกียร์ธรรมดาปี 49 นะครับก็คือ Vigo โฉมแรกๆเลยนะต่อจาก Tiger D4D เพราะว่า Tiger D4D มาสุดอยู่ปี 04 ใช่ไหม04 05 06 ก็จะเป็น Vigo โฉมแรกซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับไปปลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหเกือบ2ทศวรรษแล้วกว่าจะทำขึ้นมาได้เนี่ยก็หมดตังค์ไปเยอะอยู่เอามา confirm สภาพให้กับ FC ที่เล่นหานะครับสายลุย 4x4 ในช่วงหน้าฝนเต็มรูปแบบอย่างนี้นะคันนี้ทำอะไรมาบ้างผมจะเล่าให้ฟังนะจะเล่าให้ฟัง ก็แน่นอนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือชุดกระจังหน้าพวกฝากระโปรงพวกอะไรพวกนี้ คือผมไปแปลงเป็นหน้าแชมป์มา ฉะนั้นแล้วจะบอกว่ารถเดิมไม่ได้นะไม่เดิมนะคันนี้นะครับทำสีแปลงหน้ามาให้เรียบร้อยทำสีแปลงหน้าไม่เรียบร้อยจะบอกว่าเดิมไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่หน้าแชมป์นะบอกเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่านี่บอกอยู่ <laughs> บอกอยู่นะครับว่าเรามีการไปนะครับอัปเกรดปรับแต่งให้เป็นหน้าแชมป์ แต่จะแชมป์หรือไม่แชมป์ก็บล็อกเครื่องถ้ายังไม่ถึงปี 12อ่ะปี 11 มันก็บล็อกเดียวกันนี่แหละก็คือบล็อก 3.0 D4D ก็คือ 1KD นะครับ2,982 cc ก็คือบล็อกเดียวกัน สมัยนั้นก็ยังเป็น 163 แรงม้านะครับเพราะถัดมาจากปี 12 มันจะเป็น 171ใช่แล้วก็ตั้งแต่ปี 05 05 ถึง 11อ่ะถึง 54 มันก็จะเป็นบล็อกเครื่องตัวนี้ ก็ถามว่ามันจะแปลงหน้ายากกว่ารีโวอยู่นะเพราะว่ารีโวบางทีมันเปลี่ยนแค่อันนี้ไงนี่มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับกันชนนี่เป็นของแชมป์หมดเลยก็คือรุ่นแชมป์มันจะมาต่อในช่วงปี2011นะปี54ปลายปี54อันนี้ผมก็เลยทำให้ดูแบบดูมี ยังไม่แบบเก่ามากจริงๆมันก็เก่าอยู่หรอกนะ <laughs> ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 เหมือนที่ผมบอก 3,000 ดีเซลเทอร์โบ 163 แรงม้าเป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed นะอันนี้คือ ดัดแปลงมาให้เรียบร้อยนะครับดัดแปลงมาให้เรียบร้อย อันนี้คือสำหรับสายลุยและคันนี้เอาบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยจะได้ไม่สับสนกันนะครับนี่คือการปลุกขึ้นมาอีก1คันสำหรับรถ10 กว่าปีนะครับ16 ปีแล้วถ้านับตาม real time ก็คือ16 ปีผมขายอยู่ 399,000 บาท นะครับก็ถ้าเป็น D4D ผมขายอยู่ 299 นั่นคือรถที่บิ้วและเก็บงานมาแล้วนะ ไม่ใช่รถขายตามสภาพเพราะว่ารถกลุ่ม 4 wheel เนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจว่าด้วยอายุมันเยอะ นะครับบางคันก็ใช้งานมาแบบคุ้มแล้ว นะครับก็ต้องเอามาเก็บตังค์มาเสียตังค์เพิ่มซึ่งที่นี่ก็แน่นอนอ่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือของเราเป็นศูนย์ทำรถออฟโรดศูนย์ทำรถ 4x4 อยู่แล้ว นะครับก็อัปเกรดให้มาพร้อมใช้นะครับเราชอบปลุกอะไรที่เป็นตำนานนานๆเนี่ยเราชอบปลุกให้มันฟื้นขึ้นมานะครับต้องบอกอย่างนั้นก็ตัวนี้ก็กำลังเป็นที่ยอดฮิตเลยก็คือล้อเดิมมันติดรถมาไม่สวยนะครับผมก็ ไปซื้อล้อนะครับไปซื้อล้อเป็นล้อกระทะโตโยต้าแท้นะครับเป็นล้อกระทะนะกระทะออฟโรดซึ่งถ้าเล่นหากันในกลุ่มก็4วงก็น่าจะเป็นหมื่น นะตอนนี้ที่แบบถูกๆกันนะครับก็จะเป็น ยางโตโยนะครับเป็นโตโยตัวนี้เป็น Open Country ก็คือไม่ถึงขั้นว่าต้องไปใส่ BOBF เหมือนกับรถรีโวนะเพราะว่ามันแพงนะอันนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะพอใช้ได้อยู่คันนี้ก็ พร้อมลุยอัปเกรดขึ้นมาก็ทำให้รถดูมีทรงสูงขึ้นนะครับด้วยซีอย่างที่สูงแต่ตัวกระทะตัวนี้บอกเลยว่า ใช้งานได้ดีลุยได้ดีนะครับไม่บิดไม่เสียรูปลุยหนักขนาดไหนก็คงรูปได้เพราะว่าปกติมันจะใช้อยู่ในพวกรถแต่งสไตล์แบบออฟโรดอย่างพวกพาโดอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในกลุ่มแลนด์ครูเซอร์เขาจะใส่ตัวนี้แหละนะครับรวมถึงตระกูล106 ที่เอาไปแต่งลุยในป่าด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ของ TGM นะครับนะตัวนี้ใส่ snorkel มาให้นะครับก็คือสายลุยอยู่แล้วนะครับสายลุยคือเหมาะมากที่จะเอาไปใช้ในช่วงหน้าฝนไปเที่ยวโดยเฉพาะถ้าใกล้อุบลเนี่ยรถกลุ่มนี้ถ้าเป็นกลุ่ม 4x4 ที่เป็นเกียร์ MT ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะข้ามไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาวได้แล้วฉะนั้นแล้วใครซื้อไป ในราคา 399 นี่คือรถที่เก็บงานมาให้แล้ว นะครับเก็บสีเก็บงานทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมจบคิดดูว่าคือถ้าใครไม่เล่นหา 4x4 แล้วต้องบอกว่าราคานี้แพงมากเลยนะ แพงมาก เพราะว่าถ้ารถสมมุติว่าถ้าเราเป็นวีโก้ธรรมดาเนี่ยอย่างตัวเตี้ยธรรมดาเนี่ยมันก็จะซื้อกันประมาณ 200,000 250,000 ไม่เกิน นี่ก็พูดถึงตัวธรรมดาที่เป็นเครื่อง 2005 นะครับจะเป็นตัว J ตัว E แล้วนะแต่ตัวนี้ ก็หายากถือว่าหายากในตลาดนับคันได้เลย ผมดูในบางเว็บไซต์อยู่ประมาณ 8-9 คัน ไม่เกินนี้ถ้าเป็นโฉมนี้นะครับถ้าเป็นโฉมนี้เป็นเกียร์ MT 4x4 ตัวนี้อันนี้ก็เพิ่ม Carryboy มาให้ นะครับใครไม่เอาก็ค่อยถอดออกก็คือพูดง่ายๆคือถ้าไปลุยไป ท่องเที่ยวไปอะไรต่างๆไปออกแคมป์อะไรก็พร้อมเลยของไม่เปียกฝนนะครับไม่เปียกฝนก็คือเหมาะกับหน้าฝนมากๆนะครับซึ่งลูกค้าซื้อไปส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถอดออกนะเพราะว่ารีโวคันก่อนก็ใส่แบบนี้ให้ลูกค้าไปเลยเป็น Carryboy ถ้าติดใหม่ก็หมดตังไปหลายหมื่นบาทเช่นเดียวกัน นะ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตัวภายในนะครับภายในเบาะเบอร์อะไรก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ขลุมขลูปสวยงาม นะครับคันนี้เป็น บอก เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2เพลา ใครสนใจอยากจะได้อยากจะโดนก็มาเลยนะครับคันนี้ นะครับมาอยู่ 400,000 โล ก็เกือบ20 ปีแล้วนะครับ <laughs> ถ้าน้อยกว่านี้ก็โกหกกันแล้วนะครับนี่ก็เกือบ20 ปีแล้วนะครับ นี่ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเป็นอะไรชุดเครื่องหนังแล้วดูแลรักษาง่ายเพราะว่ารถ 4x4 ปกติต้องเอาไปลุยกัน แต่ผมก็มี D4D นะครับคือ Tiger D4D ผมว่าตั้งใจว่าจะเอามารีวิวคู่กัน ตั้งใจว่าจะมารีวิวคู่กันเพียงแต่ว่าคันนั้นยังทำสีไม่เสร็จ ก็คือผมขาย299กับ399นะครับถ้าคันนี้ไม่ไปก่อนนะก็คงมีโอกาสได้คู่กัน นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันถ้าสำหรับใครที่เล่นหา อยากจะได้ตัวนี้อยู่นะครับสมัยนั้นเป็นป้ายแดงก็แพงมากนะครับ เกือบล้านนะครับนะตัวนี้ผ่านมาก็มีสอศักดาเอามาเก็บงานให้นะครับมาปลุกคืนชีพมันให้นะสำหรับเจ้า Toyota Vigo Double Cab 3.0G MT นะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อปี 2549 คันนี้ นะงานทรงงานสีไม่ต้องห่วงยางเยิงพร้อมใช้งานแล้ว แปลงหล่อมาให้เรียบร้อยหวังว่าคงจะถูกใจใครหลายคนที่เล่นหาตัว 4x4 ตัวนี้อยู่พูดถึงคุณสมบัติของบล็อกนี้ทำไมนะครับคนถึงเล่นตัว บล็อกเครื่อง KD นะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางใน Sport Cruiser นะครับหรือ Sport Rider นะครับรวมถึง Toyota Vigo คือบล็อกเครื่อง KD เป็นบล็อกที่เหนียว และก็ทนที่สุด นะครับผมกล้าพูดคำนี้เลยนะครับที่เล่นหากันเฉพาะสายลุยนะที่เป็นกลุ่มขับในกลุ่มออฟโรดแต่บล็อกนี้คือบล็อกเครื่องที่เหนียวที่สุดอาจจะไม่ดีที่สุดแต่เหนียวที่สุดหมายความว่าดูแลรักษาง่ายทนทาน และก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิก นี่คือจุดขาย หลักๆของรถ segment นี้รถบล็อกเครื่องนี้นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันนะสำหรับคันนี้ 399,000 บาทนะครับซื้อสดซื้อผ่อนก็โทรมาคุยกันนะครับโทรหาส.ศักดาสายตรงก็ได้ที่ 7591779 นะครับ 0997591779 อัปเกรดพร้อมซื้อพร้อมส่งพร้อมขายสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้ สวัสดีครับ